คำว่าตื่นเต้นในภาษาจีนสำหรับคลิปนี้มี2คำค่ะ ซึ่งเป็น2คำที่คนที่เรียนภาษาจีนยังสงสัยนะคะว่ามันต่างกันยังไง เราไปดูความแตกต่างและการใช้คำทั้งสองนี้กันเลยค่ะ เริ่มที่คำที่1นะคะ 紧张紧张 และคำที่สองที่แปลว่าตื่นเต้นก็คือ 兴奋兴奋 ทั้งสองคำนี้อยู่ในคำศัพท์ HSK 4 ทั้งคู่เลยค่ะ ความแตกต่างก็คือคำว่า紧张เป็นความตื่นเต้นที่ประหม่าตึงเครียด กระวนกระวาย วิธีการจำนะคะก็คือคำว่า紧张จะพ้องกับคำว่าจริงจังในภาษาไทยค่ะ ก็คือเป็นความตื่นเต้นที่เครียดจริงจัง หรือว่าสังเกตที่ตัวอักษรจินนะคะ ด้านซ้ายบนจะมีขีดสองเส้นเหมือนรูปเหงื่อตกค่ะ และคำว่า兴奋นะคะ ก็แปลว่าตื่นเต้นเหมือนกัน แต่เป็นการตื่นเต้นแบบดีใจ มีความสุข สังเกตที่ตัวอักษรซิ่งค่ะ คำนี้คือคำเดียวกันกับคำว่าซิ่งที่อยู่ในคำว่าเก้าซิ่งนะคะ这是兴的高兴高兴ก็แปลว่ายินดี มีความสุข 兴奋จึงแปลว่าตื่นเต้นแบบดีใจ มีความสุขนั่นเองค่ะ และเราไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำทั้งสองนี้กันค่ะ第一次演出，他很紧张。第一次演出，他很紧张。第一次演出，他很紧张。ในการแสดงครั้งแรกเขาประหม่ามาก คำว่า第一次คำนี้แปลว่าครั้งที่หนึ่งหรือว่าครั้งแรกนะคะ คำว่า演出演出คำนี้เป็นคำกริยาค่ะ แปลว่าแสดง โดยมักจะหมายถึงการขึ้นแสดงบนเวทีนะคะ他很紧张แปลว่าเขาประหม่ามาก เขาตื่นเต้นมากนั่นเองค่ะ นั่นก็คือความตื่นเต้นที่เกิดจากความประหม่า ความไม่มั่นใจนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นการแสดงครั้งแรก ตัวอย่างต่อไปนะคะ考试的时候他很紧张。考试的时候他很紧张。考试的时候他很紧张。ช่วงสอบเขาตื่นเต้นกระวนกระวายมาก คำว่าข่าวชื่อคำนี้ถ้าเป็นคำกริยานะคะ ก็จะแปลว่าสอบ หรือว่าหากเป็นคำนามก็คือการสอบ คำว่า时候คำนี้แปลว่าเวลา หรือว่าช่วงเวลาข่าวชื่อ的时候จึงแปลว่า ช่วงเวลาการสอบ ช่วงที่สอบ他很紧张เขากระวนกระวายมาก เขาตื่นเต้นกระวนกระวายมาก ซึ่งคำว่า紧张นะคะ ก็มักจะเกิดจากความกลัว ความไม่มั่นใจ อาจจะเกิดจากการอ่านหนังสือมาไม่พอ อ่านหนังสือไม่ทัน ก็เป็นความตื่นเต้นแบบเครียดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ紧张气氛紧张气氛บรรยากาศตึงเครียดคำว่า气氛แปลว่าบรรยากาศหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกค่ะ หากเราต้องการบอกว่าฉันไม่ชอบบรรยากาศตึงเครียด ก็สามารถพูดว่า我不喜欢紧张气氛แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ慢慢讲别紧张慢慢讲别紧张慢慢讲别紧张ค่อยๆพูดไม่ต้องตื่นเต้นคำว่าม่านคำนี้แปลว่าช้านะคะม่านม่านก็คือช้าๆค่อยๆคำว่าเจียงคำนี้แปลว่าพูดหรือว่าแปลว่าเล่าก็ได้นะคะและคำว่าเปียแปลว่าอย่าไม่ต้องดังนั้นนะคะประโยคนี้มั่นมั่นเจียงค่อยๆพูดพูดช้าๆเปียจินจางไม่ต้องตื่นเต้นก็คือเป็นการบอกให้ผ่อนคลายนั่นเองค่ะ และตัวอย่างต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ不要紧张你可以的不要紧张你可以的不要紧张你可以的ไม่ต้องตื่นเต้นคุณทำได้ และแอดก็มีตัวอย่างจากภาพยนตร์รางวัลออสการ์ปีนี้เลยนะคะก็คือเรื่อง Everything Everywhere All at Once ก็คือซีนนี้นะคะที่เอเวอลีนที่แสดงโดยมิเชลโยต้องรีบจัดการสิ่งต่างๆในบ้านด้วยเวลาที่จำกัดมีอารมณ์ที่ตื่นเต้นตระหนก
白色的哈，一个是 laundromat 的，另外一个是 apartment 的，你千万不要用错了，因为错了就不。
好啦，好了好了，Evelyn，不要紧张，please。
好了好了，Evelyn 不要紧张，please。
我知道你想把。
哎呦。
สามีของเธอก็เลยพูดว่า好了好了 Evelyn 不要紧张 please เป็นการพูดจีนผสมอังกฤษนะคะก็แปลว่าใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตระหนกประมาณนี้ค่ะ และมาที่คำว่าตื่นเต้นแบบที่2นะคะก็คือ兴奋ประโยคตัวอย่างค่ะ快要去中国了我很兴奋快要去中国了我很兴奋快要去中国了我很兴奋ใกล้จะได้ไปจีนแล้วฉันตื่นเต้นมากคำว่าไขว้คำนี้แปลว่าเร็วนะคะและยังแปลว่าใกล้จะได้ด้วยค่ะไขว้เย่าใกล้จะ去ไปจงกัวประเทศจีนเลแล้ว快要去中国了ใกล้จะได้ไปจีนแล้ว我很兴奋ฉันตื่นเต้นมากฉันดีใจมากมีความสุขมากนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ看到我的偶像我很兴奋看到我的偶像我很兴奋看到我的偶像我很兴奋ฉันตื่นเต้นมากที่ได้เห็นไอดอลของฉันคำว่าข้านแปลว่ามองดูนะคะ看到แปลว่ามองเห็น เห็น我的แปลว่าของฉันคำว่าโอเซียงคำนี้แปลว่าไอดอลนะคะก็คือดารานักแสดงนักร้องคนที่เราชื่นชอบใช้คำว่าโอเซียงได้ทั้งหมดเลยค่ะ我很兴奋ฉันตื่นเต้นมากฉันดีใจมาก ตัวอย่างต่อไปนะคะ他兴奋得说不出来他兴奋得说不出来他兴奋得说不出来เขาตื่นเต้นจนพูดไม่ออกเคยเห็นไหมคะอาการที่ตื่นเต้นมากดีใจมากจนพูดไม่ออกก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะคำว่าชัวคำนี้แปลว่าพูดนะคะคำว่าปู้แปลว่าไม่และคำว่าชู้หลายแปลว่าออกออกมาชัวปู้ชู้หลายจึงแปลว่าพูดไม่ออกนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ我兴奋得睡不着觉我兴奋得睡不着觉我兴奋得睡不着觉ฉันตื่นเต้นจนนอนไม่หลับคำว่า睡觉นะคะจะแปลว่านอนนอนหลับแต่หากพูดว่า睡不着觉คำนี้จะแปลว่านอนไม่หลับค่ะ